สวัสดีค่ะ น้องอริญ วาย เอ็ม เค สามสิบแปด เด็กหญิงอริญปรียาพรหมสาขา ณ สกลนคร อายุ สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนดอนบอสโกอุดรธานี ขอบคุณค่ะ Respect yourself enough to walk away from anything that no longer grows you. จงเคารพตัวเองให้มากพอที่จะเดินออกมาจากสิ่งต่างๆ ที่ไม่ทำให้คุณเติบโตขึ้นอีกต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอริญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ